มาตื่นเช้า ก็ไม่เช้าแล้วอากาศมันชื้นเอง เก้าโมงแล้ว กินข้าวกันนะอ่ะกินยายังกินเลยค่ะมา ตักข้าวให้กินนะวันนี้มีข้าวต้ม แล้วก็ไข่น้ำรวมทั้งไข่เค็มแล้วก็หมูหยองกินอะไรดี กินอะไรดีคะเนี่ย บอกเร็วอันนี้ไข่น้ำค่ะ อันนี้ไข่เค็มค่ะ อืม อันนี้หมูหยองค่ะมีให้เลือกไหนชี้ที่จะกินอะไร ไม่ได้นอนค่ะ เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนตื่นมาก่อนคนดูแลอีกถามว่าทำไมลืมตา เขาเรียกนะเขาบอกเฮ้ยตื่นแล้ว หันมา ไม่ได้นอนลืมตาแป้วเลยถามทำไมไม่นอนเขาบอกเขานอนไม่หลับอ่ะเช็ดตาหน่อยนะคะ เปลี่ยนผ้าปูตรงนี้เลยนอนไม่หลับก็ให้เป็นยามไป คนดูแลหลับไปแล้วเขาบอกเขารู้หมดเลยใครเดินไปเดินมา เขาบอกไอเด็กข้างห้องอะเพิ่งมา ถามไอเด็กข้างห้องใครอ๋อไอเว้น เพิ่งมา รู้หมด ใช่ไหมน่ะ <laughs> เป็นยามดีไหมหันหน้ามาดิ ดีไหมเป็นยามเฝ้าบ้านเลยนะแล้วมีใครเดินอีกไหม เออเขาบอกเขารู้มีคนเดิน มันเพิ่งเดินไปครับว่าใช่ไหม ชื่อไอเว้นไอเว้นกลับเช้า <laughs> ยายนันยังไม่ได้นอนโอ้ย อ่ะเสร็จยังกินยาเอามากินข้าวมากินเลยค่ะพอแล้วกินน้ำพอแล้วเดี๋ยวอิ่มเอายัง เอายังคะมาหาข้าวให้แล้วอ่ะ กินข้าวก่อนนะ คุณนายแกก็พูดไปทั่ว อ้ำ ไข่น้ำจะเป็นอาหารหลักค่ะ นี่คิดอะไรไม่ออกก็บอกไข่น้ำแล้วค่ะแล้วก็ไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มเสร็จแล้วก็หมูหยองเอาหมูหยองไหม หรือจะเอาไข่เค็มเอาอะไรดีชี้ดิ อ่ะนึกก่อนให้นึกก่อนไม่เป็นไรนึกไม่ออกก็กินไข่เค็มไปก่อนเอ้ยกินไข่น้ำไปก่อน อ่ะเอาหมูหยองสักหน่อยนะอ่ะมือเราล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ โรยหมูหยองหน่อยกินกินกับข้าวเยอะๆเวลาไม่ได้นอนเก่งอย่างนี้แหละให้กดไลค์ก็กด จำได้หมด อีกสักพักก็จะลืมวันนี้ลูกสาวก็จะมาไง วันนี้ก็เลยเปลี่ยนผ้าปูให้ท่าหน่อย ผ้าปูขี้ขุเลยสีชมพูหลานสาวมายิ้มแป้นเลยถามจำได้ไหมได้ ถามว่าใครไอ้ต้อง วันนี้หลานสาวมาใช่ไหมใช่ไหมคะเออเห็นไหม ยักคิ้ว อืมยิ้มแป้นเลยนะเวลาหลานสาวมาคึกคักค่ะ สดชื่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง วันนี้มีทุเรียนนะหลานสาวมามีทุเรียนให้กินด้วยกินเปล่า กินไหมเออเมื่อวานนี้ได้ทุเรียนมาอร่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้เอาให้กินอีกรอบหนึ่ง กินข้าวก่อน มื้อกลางวันค่ะขนมจีนนอนกินค่ะ เมื่อกี้นี้ให้นั่งหงายเก่งไปเลย โห นางก็จะนั่งไม่ได้แล้ว กลางวันเนี่ยนั่งได้มื้อเช้ามื้อเดียวกับมื้อเย็นก็ไม่ไม่แน่นอน เป็นยังไงอะนั่งไม่ได้อะอืม อ่ะเหยียดขาไปเดี๋ยวก็จะโอยอีกขนมขนมจีนนะคะเนี่ย ใช้กรรไกรหั่น ขนมจีนหน้าตลาดทรัพย์สินนะมีอยู่เจ้าหนึ่งอร่อย อืมอ่ะกินค่ะ นานๆกินทีไม่เป็นไรอ่ะ ใส่น้ำพริก น้ำพริกจะหวาน เสร็จแล้ว
แม่เติมเงินให้หนูหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นขนมครกค่ะ ขนมครกแล้วเนี่ยมีทุเรียนด้วย